บุกสำนักท่านพญายม พยายมฝากมาบอกว่าของดีในการทำบุญ โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เรื่องการอุทิศส่วนกุศล ท่านพญายม หรือหลวงพุธ ท่านมาสั่งลูกหลาน เมื่อวันปวารณา ออกพรรษาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งหลวงพ่อได้เล่าให้ฟังดังนี้ พญายมกับท่านลุงหรือนายบัญชี มาเที่ยววันออกพรรษา บอกว่าคนที่ผมจะช่วยได้ ต้องเฉพาะคนที่ผ่านสำนักผมเท่านั้นนะ ถามท่านว่า ลุงมีข่าวอะไรส่งข่าวบ้างล่ะ ท่านบอกว่าไม่มี ผมหยุดนรกการสามวัน รู้จักไหม ชาวบ้านเขาหยุดราชการใช่ไหมล่ะ ท่านหยุดนรกการสามวันวันนี้เอง คือวันออกพรรษา วันนี้วันปวารณา และก็พรุ่งนี้ ถามทำไม ท่านบอกวันสำคัญนี่ วันมหาปวารณา ผมไม่สอบสวน เลยถามว่า ถ้าเวลาที่ลุงไม่สอบสวน พวกที่คอยการสอบสวนเขามีอิสระกันใช่ไหม ท่านบอกว่า ตามปกติเขามีอิสระกันอยู่แล้วไอ้ที่ไปยืนที่นั่น เขายืนรอคนไม่ให้ลงนรกเท่านั้นเอง คือว่าท่านมีหน้าที่ไม่ให้ลงนรก แต่ก็ต้องไปตามกฎแห่งกรรม ถ้ารู้กฎของบุญนิดนึง ท่านให้ไปสวรรค์ก่อนเลย ท่านจัดว่าอย่างนั้น แล้วก็เลยถามท่านต่อว่า ถ้าเขามีอิสระอย่างนี้ เขาไปได้ไหม ท่านบอกว่า เขาไปไหนก็ได้ถึงเวลาสอบสวนมาเอง กฎของกรรมมันบังคับ หมายความว่า เขาจะต้องถูกสอบสวน ไม่งั้นเขาจะลงนรกทันที ถ้าเขามานั่งที่นั่นยังมีโอกาสพ้นหรือไม่พ้น ยังไม่แน่ เลยถามว่าถ้าบรรดาญาติเขา อุทิศส่วนกุศลให้ เขาจะมีโอกาสได้รับไหม ท่านบอกว่า ถ้าญาติฉลาดได้รับทุกคนญาติฉลาดหมายความถึง ทำบุญแล้ว อุทิศส่วนกุศลให้ตรงให้คนเดียว อย่าให้คนอื่น แต่ต้องออกชื่อ เพราะเวลานั้นยังเป็นเวลาปลอดอยู่ มีสภาพคล้ายสัมภเวสี ก็ถามท่านอีกว่าทำบุญอย่างไหน พวกนี้จึงจะได้ไปสวรรค์ชั้นสูง มีความสุขมาก มีความสุขน้อยหรือไม่ได้รับเลย ท่านบอกว่าแดนใดไม่มีบุญทำแล้วก็ไม่ได้รับเหมือนกัน หมายความว่าพระเหล่านี้ละเป็นพระแต่หัวแต่ผ้าเหลืองมีไหม นี่แหละทำไปเท่าไหร่เจ๊งหมดขาดทุน ท่านบอกว่าอย่างนี้ทำเท่าไหร่ก็ไม่มีผล อุทิศส่วนกุศลให้แก่พวกนั้น เขาก็ไม่ได้รับเพราะรับไม่ไหว ถ้าทำบุญที่เขตมีบุญน้อยก็มีอานิสงส์น้อยเขาก็มีความสุขน้อย นี่เราไม่ต้องพูดกัน ทำบุญที่มีอานิสงส์ใหญ่ ที่เป็นบุญมากก็ได้รับผลมาก ก็เลยถามถึงบุญท่านบอกสังฆทานนี่ดีที่สุด แล้วท่านก็บอกว่าไปบอกชาวบ้านเขานะว่า คนที่ผมจะช่วยได้จริงๆต้องเฉพาะคนที่ผ่านสำนักผมเท่านั้นนะ อย่างสัมภเวสีเปรตอสุรกายไม่ผ่านท่าน ท่านช่วยไม่ได้และคนที่ลงนรกทันใดก็ช่วยไม่ได้เช่นกันเพราะไม่ได้ผ่านสำนักท่าน คนที่ต้องผ่านสำนักท่าน เมื่อผ่านท่านก็ต้องไปคอยอยู่ ก็เลยถามท่านว่าทำอย่างไรถึงความแน่นอนจึงจะปรากฏ ลุงจะช่วยได้ท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ เวลาเขาทำบุญเสร็จอุทิศส่วนกุศลให้แก่คนตาย ถ้ายังไม่มั่นใจให้บอกว่า ถ้าบุคคลนี้ยังไม่มีโอกาสโมทนาเพียงใด ขอให้พยายมเป็นพยานด้วย ถ้าหากว่าพบเธอเมื่อใด ขอให้บอกเธอโมทนาเมื่อนั้น ท่านบอกว่าเพียงแค่เท่านี้แหละผมก็ไม่ต้องสอบสวน มันโผล่หน้าเข้าไป ผมก็บอกว่าเฮ้ย เขาทำบุญอย่างโน้นมึงโมทนาเว้ย มันก็ไปสวรรค์เลยแค่นี้ล่ะผมก็ไม่ต้องเหนื่อย แล้วหลวงพ่อก็จบการสนทนาระหว่างท่านพญายมเพียงแค่นี้และขอนำเรื่องพยานบาปพยานบุญ ที่หลวงพ่อได้เล่าไว้ มาเสริมเพื่อให้เรื่องการอุทิศส่วนกุศลนี้สมบูรณ์ขึ้น และมาถึงอีกหนึ่งบุญ ที่ว่าเป็นบุญกุศล การได้ทอดผ้าป่า มากกว่าทอดกฐินร้อยกองเพราะเหตุใด สามารถกระทำตามคำแนะนำ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำกันได้ ได้มีลูกศิษย์ท่านหนึ่ง ได้กราบเรียนถามกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำว่า หลวงพ่อขอรับการทอดผ้าป่ากับการทอดกฐินนั้น มีอานิสงส์แตกต่างกันอย่างไรบ้างขอรับ ทอดผ้าป่ากับการทอดกฐินมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะคุณโยม คุณโยมถามว่าการทอดผ้าป่ากับการทอดกฐิน อย่างไหนได้อานิสงส์มากน้อยกว่ากันใช่ไหม โยมถามต่อ ใช่ครับ ความจริงผ้าป่ากับผ้ากฐินเป็นสังฆทานด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าอานิสงส์โดยเฉพาะกฐินได้มากกว่า เพราะว่ากฐินมีเวลาจำกัด จะต้องทอดตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงกลางเดือนสิบสอง แต่อานิสงส์ได้ทั้งสองฝ่ายคือ ผู้ทอดก็ได้ พระผู้รับก็ได้ พระผู้รับมีอำนาจคุ้มครองพระวินัย ได้ลาสิกขาบททำให้สบายขึ้น การทอดกฐินครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านเคยเทศคือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่า ปทุมมุตตระ ท่านเคยเทศวาระหนึ่ง สมัยที่พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเป็นมหาทุคตะ ท่านกล่าวว่าการทอดกฐินครั้งหนึ่ง จะปรารถนาพุทธภูมิก็ได้ จะปรารถนาเป็นอัครสาวกก็ได้ จะปรารถนาเป็นพระอรหันต์ก็ได้ ปรารถนาเป็นอรหันต์ก็ได้ และจะเข้านิพพานก็ได้ แต่ถ้าหากว่ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด อานิสงส์กฐินจะให้ผลแก่ท่านผู้นั้นคือ จะเป็นเทวดาห้าร้อยชาติ พอพ้นจากเทวดาจะเป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยชาติ เลื่อนลงมาเป็นอนุเศรษฐีห้าร้อยชาติ เมื่อพ้นจากอนุเศรษฐีห้าร้อยชาติ ก็ลงมาเป็นคหบดีอีกห้าร้อยชาติ แต่ไม่ถึงไปนิพพานก่อนนี่อานิสงส์ของกฐิน หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้เทศนาแนะนำต่อว่าผ้าป่าก็เป็นสังฆทาน แต่อานิสงส์จะน้อยไปนิดนึง แต่ทั้งสองอย่างก็เป็นสังฆทานเหมือนกัน แต่เป็นสังฆทานเฉพาะกิจกับสังฆทานไม่เฉพาะกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ้าป่า ผู้ให้ก็ได้อานิสงส์ ผู้รับมีอานิสงส์แต่เพียงแค่ใช้ เป็นอันว่าทั้งสองอย่างนี้ถือว่า อานิสงส์ของการทอดกฐินมากกว่าการทอดผ้าป่า แต่ว่าการทอดกฐินปีหนึ่งครั้งเดียว ผ้าป่าทอดได้หลายครั้ง อานิสงส์กฐินย่อมได้มากกว่านะใช่ไหม หลวงพ่อขอรับ แท้จริงเป็นอย่างไรขอรับ องค์กฐินแบบเขียวหรือแบบเหลืองโยม แบบจริงๆขอรับ ถ้าแบบจริงแบบเขียวหลักก็ใบกฐิน ถ้าแบบเหลืองแล้วก็ผ้าไตร องค์กฐินจริงๆก็คือผ้าไตร นอกนั้นเป็นบริวาร เวลากรานกฐินจริงๆเราการกันแต่ว่าไม่ได้กรานกฐินด้วย แต่นอกนั้นก็ถือว่าเป็นบริวารของกฐิน หลวงพ่อขอรับถ้าอย่างนั้น เราก็ทอดแต่ผ้าอย่างเดียวก็ได้ใช่ไหมขอรับ ถ้าโยมจะทอดแต่ผ้าอย่างเดียวต้องระมัดระวังนะ ชาติมามีผ้ามากแต่ไม่มีข้าวกิน มีผ้านุ่ง แต่สตางค์ไม่มีใช้ แต่งตัวโกโก้ มันก็ลำบากนี่ พระไม่ได้หวังได้ แต่อยากให้โยมได้ดี นี่แหละค่ะ คือความหมายของการทอดผ้าป่า และการทอดกฐินที่แท้จริง จากบทความของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ และมาถึงเคล็ดบุญจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ การทำบุญสร้างเจดีย์มีอันเท่ากับสร้างพระพุทธรูป เมื่อครั้งที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านคิดจะสร้างเจดีย์พุทธาลที่วัดท่าซุง มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งได้ถามหลวงพ่อว่า ได้ทราบข่าวว่าหลวงพ่อจะสร้างเจดีย์พุทธาล เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ลูกได้ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อไปบ้างเล็กๆน้อยๆ อยากทราบว่าการบริจาคเพื่อสร้างเจดีย์นี้ มีอานิสงส์เป็นประการใดบ้างเจ้าคะ หลวงพ่อท่านจึงบอกว่าเหมือนกับการสร้างพระนะโยม ลูกศิษย์ว่าเจดีย์นี่หรือครับ หลวงพ่อบอกว่าใช่ เขาเรียกพระเจดีย์สร้างพระบรรจุของไม่ได้ แต่สร้างเจดีย์บรรจุของได้ มีทั้งพระพุทธรูป มีทั้งพระบรมธาตุได้หมด ที่เขาใส่สวยมาก คือว่าคุณอภิชาติ เขาสั่งมาจากฝรั่งเศส